สวัสดีค่ะ เนี่ยวันเนี้ยเอ่อวันนี้เป็นวันที่ดีมากเลย เพราะว่า ปลาร้าค่ะที่บีทำไปอ่ะ มันเน่าละ <laughs> แล้วก็รู้สึก ฟังเพลงไปด้วยค่ะ แม่ครัวหัวปลา แม่ครัวอารมณ์ดีเอ่อบีก็เลยเอ่อไปซื้อเนี่ยมาค่ะ เดี๋ยวบีจะเอาบีอะไม่มีรำใส่นะคะ ไม่มีรำใส่อ่า ปลาร้าแต่ว่าที่ฟินแลนด์ อันนี้พี่เขาบอกมาอีกทีนึงนะคะ ที่ฟินแลนด์มันจะมีเอ่อ korppujauho ก็คือเป็นเอ่อคล้ายๆแบบเกล็ดขนมปังอะค่ะ เดี๋ยวบีจะให้ดู โอ้โห เมื่อกี้บีคุยโทรศัพท์อยู่ไม่ ไม่ถึงนาทีอะ ของอืมอืม เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ อืม อันนี้คือ korppujauho korppujauho นี่นะคะ อันนี้มันเป็นคล้ายเกล็ดขนมปังอะค่ะ อันเนี้ย แล้วก็อันนี้มันจะเป็น ruisjauho ruisjauho ก็คือเอาบีก็เอามาผสมกันนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะแบบ สีเข้มกว่าค่ะ อันนี้เป็นเป็นเกล็ดขนมปังเหมือนกัน สีเข้มกว่า อันนี้ก็จะสีแบบ อ่อนกว่าอย่างเงี้ย โอเค เมื่อกี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คือผลงาน ไหม้ค่ะ ไหม้ ไหม้อ่ะ เนี่ย เพราะตอนแรกบีคิดว่าถ้าซื้อมาแล้วก็คือแกะเลย เนี่ยค่ะ มันเป็นไอเนี่ยดูดิ เมื่อกี้ไหม้ติดกระทะไปเลยอะ คุยแป๊บเดียวเองอะโทรศัพท์ เอ่อ บีก็นึกว่า เปิดถุงแล้วก็เทได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ไหนได้ พี่เขาบอกว่า ต้องเอามาคั่วก่อนนิดนึง ให้มันกลิ่นมันหอมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็หอมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ย ไม่ คือเขาต้องใส่เยอะมากเลย เขาบอกเขาเขาบอกให้ใส่เยอะๆค่ะ แล้วมันจะหอม โอเค เดี๋ยวบีขอไปคั่วก่อนนะคะ เดี๋ยว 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 เอ่อ พอคั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้กลับมาดูอีกทีนึง ตอนใส่อะค่ะ เดี๋ยวขอไปคั่วก่อนนะคะ แป๊บ อืม มาต่อเลยค่ะ เมื่อกี้คั่วข้าวคั่วเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ออกมาข้างนอกบ้านละ ตรงระเบียงบ้านนะคะ อันนี้มันยังอยู่ใน ในแบบว่ากำลังซ่อม ซ่อมแซมอยู่เลยค่ะ แฟนบีซ่อม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกก่อนนะ แล้วเปิดยังไงอะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บ เอาไปเปิดไม่เป็นอะ อ๋อ ต้องดึง อ๋อ อ๋อ ของใหม่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปิดอันนี้ก่อน มาเปิดฝั่งนี้ดีกว่า เพราะมันมีเก้าอี้มีอะไรอย่างงี้ อืม แล้วทำไมไม่ออกอ่ะ นี่ อันนี้คือเนี่ยค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ตอนอ่าห้าโมงเย็น อันนี้จากระเบียงบ้านบีนะคะ ข้างล่างมันเป็นไอเนี่ย ถนน อันนี้ชั้นสามค่ะ นู่นเห็นไหมต้นไม้สวยมากเลย คือหนาวค่ะข้างนอก อากาศเย็นๆ มีลม วันนี้ลม เมื่อวานก็ลม เมื่อวานลมหนักกว่าวันนี้ค่ะ นู่น ช็อปนู้นนะคะ มันจะเป็นแบบของมาจากจีนเยอะมากเลย โอเค ข้าวคั่วบีเริ่มไม่นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวนะ ขอปิดก่อน อืม ข้าวคั่วเบียร์เริ่มใจนี่ละ เริ่มเย็นละ เดี๋ยวมาให้ดูค่ะ นี่ แบบลูกทุ่งมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเนี่ยค่ะ ป่ะคะ เย็นละ เนี่ยค่ะ ลูกทุ่งมากเลย แต่บี้ขอปิดประตูบ้านก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์มันก็จะเข้าบ้าน เดี๋ยวก่อน อืม มาเปิดกันเลยค่ะ มาเปิด มาเปิด อันเนี้ยอาทิตย์หนึ่งนะคะ วันไหนอะคะที่บีลงคลิปทำปลา แฟนบีบอกว่าบีบอกเขาอะค่ะ เพราะไอไอก่อนหน้านี้ค่ะ ถังอะที่มันเป็นที่มันเน่าอะค่ะ คือมันมันไม่สนิทอะแล้วอันเนี้ยเขาซื้อถังมาให้ใหม่ ถังมันจะใหญ่กว่าเดิม มันสนิทมากเลยอะ ว้าว เน่าแล้วค่ะ เห็นปะคะ อื้อหือกลิ่น <coughs> กลิ่น บีว่าละเชียบีต้องใส่นี่เยอะไปแน่ๆเลย เกลือตัวแข็งเลย พี่เขาบอกถ้าใส่เกลือมากไปอะตัวมันจะแข็ง เนี่ยค่ะ เฮ้ยแต่กลิ่นก็ไม่ไม่ร้ายแรงอะไรมากนะ ก็โอเคอะนะคะ ใส่ข้าวคั่วไปเลยค่ะเนี้ย อันนี้คือโกรปูเยาโหนะคะ ที่บี ที่บีคั่วเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆข้าวคั่ว มันจะเป็นเกล็ดขนมปังที่เขามาป่นแล้วค่ะ เกล็ดขนมปังป่นนะเนี่ย อื้อหือเหมือนข้าวคั่วมากเลยเนาะ อื้อหือ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อย เพราะบีมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งคน อื้อหือ อันนี้คือมันมีปลาตัวเล็กด้วยค่ะ ปลาอาเห็นตัวเล็กอะ คือชอบทำอะ ทำเยอะมากเลย บีมีกี่กระป๋องอะเนี่ย แต่ปีนึงก็จะกินสักอ่ะกระป๋องนึงอะค่ะเนี่ย <laughs> แต่ทำ แต่ก็ชอบทำ ก็ทำเผื่อไว้เผื่อแบบมีเพื่อนมาขอมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ภูมิใจเออทำเป็นนะอะไรอย่างเงี้ย ชอบค่ะ แล้วแฟนบีก็สนับสนุนค่ะทำแบบเนี้ย คือไม่ว่าอะไรเลย คือแบบเออ ซื้อถังมาให้ <laughs> ซื้ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอให้บอก ดีค่ะ เนี่ยฝรั่งถ้าเจอแบบคนดีก็ดีไปเลยนะคะ ก็ ก็บีก็คิดว่าแบบเหมือนกับคนทุกประเทศมั้งคะ ที่ ที่แบบเนี้ย คือแบบ เนาะ แล้วแต่โชควาสนาใครจะเจอคนดีคนไม่ดี บีก็เคยมีแฟนค่ะ คน คนไทยเหมือนกัน และแล้วเขาก็ไปมีคนใหม่ คนนี้ก็เลยเข้ามาแทน คือเขามีความรับผิดชอบอะฝรั่งอะ คือรักเดียวใจเดียวนะคะ คือเท่าที่บีแบบไอ้นี่มานะคะ คือแบบรู้มาเพราะแฟนบีอย่างงี้ใช่ป่ะ เขาก็ เขาก็ดีค่ะ พูดถึงอะ ดี ดีมากเลยด้วยซ้ำ ดีบางทีแบบเอาใจมากจนบางทีรำคาญ เพราะบีไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายอะไรเงี้ยมาก คือแบบไม่ต้องมาคอยเอาใจอะไรเงี้ย บีเป็นคนแบบแมนๆนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบแบบนิสัยนะคะ บีเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ ไม่ชอบแบบหวานไม่อะไรเงี้ย นี่เสร็จแล้ว ผ่านไปหนึ่งกระป๋อง <laughs> อุ้ย อะไรอ่ะ โทษนะคะดูดิ อ่ะเหลืออีกสองกระป๋องค่ะ เดี๋ยวดู พอใส่นี่ไปแล้วหอมมากเลยอ่ะ หอมหอม คือจะแน่นไปไหนอ่ะ คงไม่เน่าแล้วล่ะ เพราะมันแน่นขนาดเนี้ย โอ้ย อืมแน่นมาก ว้าว ว้าว เฮ้ย อันเนี้ยขึ้นรา เนี่ย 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 ตัวเนี้ยขึ้นรา ทำไมอ่ะ อุ้ย เนี่ยค่ะ ดูดิ เนี่ยขึ้นรา หืม ไหนดูอีกครั้งสิ แล้วทำไมมันขึ้นรา บีงงมากเลยอ่ะ เออ งงอ่ะ เดี๋ยวดูทางเนี้ย ทางนู้น โอ้โห เสียดายปลา โอ้ เสียดายเวลาที่ทำไป เนี่ยมันก็จะไม่ประสบผลสำเร็จซะทุกทีนะคะ ที่ทำอ่ะ เซ็งมากเลย ว้าว อันนี้สวย อันนี้สวย อืม อันนี้เอาออกดีกว่า บีรู้แล้ว แข็งอะ วินี่ก็เป็นอะ อุ้ย ไม่เข้าใจอะ คือไม่เข้าใจอะ ทำไมมันแข็งเงี้ย ฮะ คือแข็งอะ มันมันแข็งเงี้ย ใส่เกลือเยอะอะ คือปลานิดเดียวอะก็กลัวมันเน่าไงคะมันไม่เน่ามันก็เลยแข็ง ใส่ข้าวคั่วไปเลยช่างมัน นี่ เทไปเลย แล้วเดี๋ยวพอบีใส่ไอ้นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยบีใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วจำลอง คิดซะว่าเป็นข้าวคั่วอ่าแล้วพอบีใส่เสร็จปุ๊บอะแล้วบีก็ต้องเอ่อ รอโทรถามพี่เขาว่าใส่สับปะรดได้เมื่อไหร่ แล้วสับปะรดมันจะทำให้หอมอะเขาบอกไอ้ไอ้ที่แล้วบีก็ใส่ ไอ้ที่ทำครั้งที่แล้วก็ใส่ อืม เนี่ยเดี๋ยวทำไอ้นี่ปลาร้าเสร็จปุ๊บว่าจะตัดพริกซะหน่อยคือ ต้องเอาเข้าช่องแข็งแล้วมันเริ่มอากาศเย็นแล้วค่ะ วันนี้มีแดดเฉยเลยอะ แล้วพยากรณ์อากาศบอกอาทิตย์เนี้ยค่ะทางอาทิตย์อะแดด โอ้ยเซ็งอะแล้วบีจะทำไงกับอีกถังนึงอะทิ้งเหรอโอ้ แต่พี่บางคนเขาก็เอาเฉพาะไอ้ข้างหน้ามันออกอะที่มันเป็นลาแต่มันก็คง คือคำว่าลาเนาะมันก็เป็นมันก็ ถ้าเป็นตัวมันก็คงเป็นหมดอะ ไม่เอาอะทิ้งอะถังนั้นน่ะบีจะทิ้ง เฮ้ยเนี่ยค่ะก็สรุปได้สองถังแหละปีนี้ดู แต่เขาบอกเขาจะลากอีกนะคะคนที่ลากปลา ใครจะมาเอาปลา อย่าลืมลงชื่อนะคะเดี๋ยวถ้าเขาลากแล้วเดี๋ยวบีจะ รีบอัพบอกทันที <laughs> จะให้ส่งไปรษณีย์ก็บอกนะคะ โอเคขอตัว ไปกวนปลาแล้วก็เก็บพริกก่อนค่ะ นี่ โอเคค่ะไว้เจอกันนะคะ วันที่ปลาอ่าปลาร้าบีอ่าเป็นวันที่บีใส่สับปะรดอะไรเงี้ยเดี๋ยวบีจะ มาลงให้ดูอีกทีนึง ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอะค่ะทำงานวันนี้น่าจะวีก็อ่าวันสุดท้ายนะคะที่บีโชว์ที่ทำงานว่าเออบีสามารถทำได้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวบีรอไปอ่าเรียนอีก อาทิตย์ที่อ่า สี่สิบห้าค่ะสสัปดาห์ที่สี่สิบห้าบีไปเรียนอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วบีก็จบแล้ว โอเคค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามอ้อบีลืมบอกไปว่า เอ่อ บางคอมเมนต์นะคะบีก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันแบบ มันมันเพิ่งจะขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วบีก็แบบไม่ได้ตอบอย่างเงี้ยบีต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะบีก็พยายามตอบทุกทุกคนเลยอะถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยถ้าบีเห็นคอมเมนต์บีก็จะตอบหมดเลย แต่ถ้าอ่าคอมเมนต์ไหนที่บีไม่ได้ตอบอะบีขอโทษด้วยนะคะมันอาจจะแบบผ่านไปหรือว่ามัน run หรืออะไรบีก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย